I'm at a payphone trying to call home. All of my change I spent on you. Where have the times gone, baby? It's all wrong. Where are the plans we made for two? Yeah, I, I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. You say it's too late to make it, but is it too late to try?
ประวัติศาสตร์กรุงโรม โบราณเริ่มต้นขึ้นด้วยการล้มล้างกษัตริย์จากเมืองต่างๆ เมื่อ ห้าร้อยเก้า ปีก่อนคริสตศักราช แต่ชาวโรมันต้องการบันทึกประวัติศาสตร์เมืองของเขา เขาย้อนไปในช่วงระยะเวลา เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ปีก่อนคริสตศักราช ดังนั้นนะครับ เมื่อวีรบุรุษในตำนานชื่อว่าโรมิลุสได้รับการกล่าวกันว่าเป็นบุรุษผู้ก่อตั้งกรุงโรม ตำนานมีเรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมจากยุคก่อนซึ่งไม่สามารถพิสูจน์ได้ ตำนานเกี่ยวกับการสถาปนากรุงโรมเริ่มต้นด้วยอีเนสนะครับ วีรบุรุษของสงครามเมืองทรอยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศอิตาลี หลังจากที่เมืองทรอยถูกทำลายลงนะครับ เทพีโลมา หรือว่ารูปปั้นเทพีโลมา เป็นสัญลักษณ์แห่งกรุงโรม ชาวโรมเชื่อว่าเป็นผู้คอยดูแลปกป้องกรุงโรมของตน ผู้ก่อตั้งกรุงโรม ตำนานเชื่อว่าเป็นฝาแฝดโรมิลุสกับเรมุสนะครับ ลูกหลานของอีเนส ผู้ก่อตั้งกรุงโรม พวกเขาถูกแม่ทิ้ง แต่ได้รับการช่วยเหลือจากหมาป่า เมื่อฝาแฝดเจริญเติบโตขึ้น ได้แย่งชิงสถานที่กรุงโรม โรมิลุสได้ฆ่าน้องชายของเขา และได้ลากเส้นแบ่งขอบเขตของดินแดนหรือว่ากรุงโรมในแดนเขานั้น ร่องรอย การตั้งถิ่นฐานนับตั้งแต่ประมาณ หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตศักราช หลังจากโรมิลุสเสียชีวิตลง กษัตริย์โรมันก็ได้ปกครองบ้านเมืองมาโดยลำดับ หลังจากนั้น กรุงโรมก็มีความเจริญรุ่งเรือง จากเมืองเป็นประเทศ จากประเทศ กลายเป็นจักรวรรดิ ที่ยิ่งใหญ่มีทำเลดี มีที่ดินดี อยู่ในภูเขาที่ดีที่สุด แผนที่ตรงนี้เป็นแผนที่ ซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งกรุงโรมหรือว่าอิตาลีใกล้ๆกัน เป็นหุบเขามีแม่น้ำ ผู้ที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานพวกแรกคือกรุงโรม คือพวกละติน ชาวโรมันโบราณ พวกเขามาจาก บริเวณรอบกรุงโรม พวกเขาเลือกตำแหน่งที่มีอากาศสบาย ที่ดินสำหรับการเพาะปลูกที่ดี และที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ ชาวละติน ผู้ที่มาตั้งถิ่นฐาน ได้สร้างกรุงโรมที่เนินเขาลาดชันเจ็ดลูก ในเวลากลางวัน พวกเขามาตั้งถิ่นฐานทำไร่ไถนา พืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ในเชิงเขา แต่ในเวลากลางคืน เขาแปรผัน เขากลับไปนอนที่ยังบ้าน หรือที่เนินสูงที่สุด เพื่อจะเป็นการป้องกันตัวเองจากการโจมตีจากภัยต่างๆในรอบข้าง การดำรงชีวิตด้านการเกษตรหรือว่าการเกษตรกรรม ของชาวโรมันในยุคแรกๆ ส่วนมาก ใช้งานที่ดินแปลงเล็กๆ พวกเขาเพาะปลูกธัญพืช เช่นข้าวสาลี ข้าวบาเร และพวกเขาได้ปลูกถั่ว ผัก หรือผลไม้ ต่อมาชาวโรมันได้เรียนรู้การเพาะปลูกมะละกอ หรือว่าองุ่น พวกเขาส่งเสริมการเลี้ยงสุกร แพะ แกะ และไก่ และพวกเขาได้วัวหรือว่าใช้วัวเป็นการลากไถ ในกรุงโรมสมัยโบราณ ขณะที่กรุงโรมกำลังขยายตัว แต่ก็มีความขัดแย้งในบ้านบ้านเมืองเป็นอย่างมาก การขยายอาณาเขตของกรุงโรม ผู้มั่งคั่งหลายคนได้ทอดทิ้งหน้าที่ของพลเมือง พวกเขาคิดถึงแต่อำนาจและความมั่งคั่งมากขึ้น ข้อนี้ได้เพิ่มระยะเวลาคนรวยกับคนจนหรือระหว่างคนรวยกับคนจน ส่งผลให้มีภัยคุกคามเป็นอย่างมาก กรุงโรมเลยแตกออกเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายคนรวยกับฝ่ายคนจน แต่สุดท้ายกรุงโรมก็มีคนกลางมาไกล่เกลี่ยระหว่างคนรวยกับคนจน เพื่อจะให้ภัยคุกคามหรือการแตกแยกลดลง เป็นการปฏิรูปครั้งยิ่งใหญ่ทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และอื่นๆอีกมากมาย การทำสงครามมีคนกลางเข้ามาไกล่เกลี่ยเป็นอย่างมาก แต่สุดท้ายสันติภาพแห่งกรุงโรมของสมัยออกัสตัสเริ่มเป็นช่วงระยะเวลานานแห่งสันติภาพและเสรีภาพในจักรวรรดิโรมันเรียกว่าสันติภาพโรมัน กินระยะเวลามาประมาณตั้งแต่นั้นจนมาถึงบัดนี้ เป็นระยะเวลาสองร้อยปี ในช่วงเวลานี้จักรวรรดิจักรวรรดิได้แผ่ขยายขนาดยิ่งใหญ่ที่สุดประมาณสองล้านตารางไมล์ ภายใต้การปกครองของออกัสตัสกองทัพโรมันเป็นกองทัพที่มีกำลังพลสำหรับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ผู้ชายประมาณสามแสนคนมีประจำการในกองทัพ พวกเขารักษาดินแดนในจักรวรรดิ พวกเขายังสร้างถนน สะพาน อุโมงค์ ช่วยเชื่อมต่ออาณาจักรเข้าด้วยกัน นอกจากนี้ออกัสตัสได้สร้างกองทัพเรือโรมันที่แข็งแกร่ง ซึ่งลาดตระเวนทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ด้วยวิธีนี้โรมันก็สามารถสร้างอำนาจและอิทธิพลให้รู้สึกไปทั่วโลกในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนได้เป็นอย่างมาก กับผม ขอจบการรายงาน เรื่อง กรุงโรม อิตาลี ในวิชาประวัติศาสตร์โลก โดยกับผมพระสนธยาสิริสัมปันโน คณะครุศาสตร์ เอก สังคมศึกษา หากมีข้อบกพร่อง ประการใดกับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอขอบคุณครับ